ไม่ใช่ว่าเขาอะปลูกผมเราเสร็จแล้วเขาจะทิ้งเรานะคะทุกคน ทุกคนรู้รู้ไหมคะ ตั้งแต่ เริ่มที่จะปลูก จนทุกวันเนี้ยก็ยังถามนี่เขาเป็นห่วงคนไข้นะคะ ทำทรงผมอะไรคุณขาอย่าได้ผ่านนะคะเขาไม่เคยปล่อยผ่านนะคะ กานดา อย่าอัดสเปรย์เยอะนะ กานดา ตอนนี้ก็อย่าไปโดนแสงโดนอะไรเยอะนะเป็นห่วงอยู่เสมอ ไม่เคยทิ้งคนไข้
บางทีรู้สึกคนไข้อาจจะรำคาญ <laughs> จริงๆ
หรอก ถามว่ารำคาญไหมจนจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย เขารักเส้นผมเราขนาดเนี้ย แล้วเราจะไม่รักเส้นผมเราได้อย่างไร
พี่เจมส์พี่เจมส์ศิวาลัย
ถูกไหมคะ
เห็นลง story ทำไมผมหยิก
<laughs> ใช่ไหมอะทุกคนหายากมาก
พี่เจมส์ก็ อ๋อไม่อยากใส่สเปรย์พี่ก็เลยรัดผมเพื่อไม่ให้โดนเคมีไงอ๋อ
เออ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  <laughs> โอเค กานดาอย่ารวบตึงหนักหนักมากนะ อย่าอย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าก้าวแรงเกินไปเลยอย่าดึงผมเกินไปหรือไม่ก็ดัดรอนทำสีอย่าพึ่งนะยังไม่ได้นะ
อันนี้ อันนี้นึกถึงพี่หญิง <laughs> พี่หญิงก็โดน แต่ก็เราก็เอาละมันเป็นงานเขามันเป็นลุค
ค่ะค่ะค่ะ
ลุคของเขาแล้ว
อ่าค่ะ
มันจะมีคลิปที่อันนี้แอบพูดถึงเพราะคุยกันเรื่อยๆพี่หญิงไปเมืองนอกแล้วแบบ
<laughs> ค่ะ อืม
โอ้ยมันตึงมากแล้วก็ให้พิมพ์ไปหรอกคิดในใจ
โอ้
เกรงใจเอ้ย
เอ้ย
สักพักไม่ไหวพี่หญิงตึงมากเลย
จริง ไม่นี่ไงนี่คืองานที่ละเอียดจริง
ไม่มันสงสารมันตึงมาก
ๆโอ
ก็เลยแบ้บบางทีเราเห็นแล้วเราเสียดายถ้ามันจะหลุดไปอะไรอย่างเงี้ย
นะทุกคนนะ เข้าใจเลยค่ะในความที่เป็นคุณหมอและเปิดคลินิกเกี่ยวกับเส้นผมด้วยมันไม่มีทางที่จะไม่รักเส้นผมไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่โดยที่เป็นเป็นเอ่อคนไข้ของเราด้วย
เออใช่ อืม